อ่าครับตอนนี้เราจะพาท่านเข้าสู่ เรื่องราวของการเปลี่ยนชีวิตที่แท้จริง นะเป็น compensation plan เราจะพาท่านขึ้นยาน Discovery ใครไปบ้างครับ เปลี่ยนโลกใหม่เลยครับ จังหวะของเราทำอะไรนะฮะทำแล้วได้อะไรบ้าง แล้วเราทำได้ไหมนะฮะ compensation plan ครับ การเริ่มต้นใน S Nature มีอยู่ สอง section section แรกเข้ามาเป็น สมาชิกใช้สินค้า ไม่สนใจทำธุรกิจ อยากซื้อสินค้าราคาสมาชิก สมัครเข้ามาแบบ M Class ค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาทได้แคตตาล็อกหนึ่งเล่ม แล้วก็ <coughs> ซื้อสินค้าเท่าไหร่ก็ได้ไม่ว่ากันไม่ซื้อก็ได้ มีรายได้ทางเดียวคือเอาไปขายปลีกได้ไม่ว่ากัน ข้อเดียวข้ออื่นไม่ได้เลย เพราะท่านเป็นแค่ผู้ใช้สินค้า แต่ถ้าท่านต้องการเข้ามาใน section ที่สอง คือเข้ามาเป็น หุ้นส่วนธุรกิจกับ S Nature ท่านสามารถสมัครได้ สาม แบบครับ แบบแรกสมัครแบบ C Class ค่าสมัคร สามร้อย บาท ได้เอกสาร ชุดดำเนินธุรกิจเป็นแฟ้มอย่างสวยงาม ข้างในราคาเกิน สามร้อย นะครับ พร้อมกับท่านต้องสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อไปไปทำธุรกิจ ในจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน S Nature คะแนนส่วนใหญ่นะครับ ซื้อของ สอง บาทคะแนน หนึ่ง คะแนน หนึ่ง คะแนนต่อ สอง บาท พี วี หนึ่ง ต่อ สอง เพราะฉะนั้นท่านซื้อสินค้าในมูลค่าอย่างต่ำก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ท่านก็จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจแบบที่หนึ่งแบบ C Class ได้รหัสสมาชิก ไอ ดี มาหนึ่งรหัส สามารถทำธุรกิจได้สองสายงาน รายได้ของ S Nature มีทั้งหมด สิบ รายการ ท่านได้ สาม รายการจาก สิบ รายการ ถ้าท่าน สมัครเข้ามาทางที่สอง แบบที่สองคือแบบ E-Class ค่าสมัคร สามร้อย บาทเหมือนเดิมบวกชุดดำเนินธุรกิจ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์จำนวน สามพัน คะแนนหรืออย่างต่ำ หกพัน บาท ท่านได้หนึ่ง ไอ ดี นะครับ ใน รหัสทำธุรกิจ หนึ่ง ไอ ดี สามารถทำได้สองสายงาน รายได้จะเพิ่มจาก สาม ข้อเป็น ห้า ข้อ นะครับ และแบบที่สาม ท่านสมัครเข้ามาแบบสูงสุดคือ S Class ค่าสมัคร สามร้อย บาทเท่าเดิมครับ ซื้อสินค้า เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน หรืออย่างต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้ท่านมันจะแปลกกับเพื่อน แทนที่ท่านจะได้หนึ่งศูนย์ธุรกิจ ท่านก็ได้สามศูนย์ธุรกิจครับ หรือท่านจะมีสามร้านค้า รหัสเดียวนะครับ มีสามร้านค้า เมื่อมีสามร้านค้าถือว่ามีสามกระเป๋าตังค์ถูกไหมครับ ท่านก็สามารถทำได้สี่สายงานนะครับ แบบสองแบบแรกทำได้สองขา แบบที่สามทำได้สี่ขาครับ รายได้ full option สิบ ข้อไม่มีข้อแม้ สิบ ข้อเต็มพิกัด งั้นถ้าท่านจะสมัครสมัครแบบไหนดีครับ ได้ครบทุกอย่างนะครับ ถ้าท่านไม่พร้อม บางคนน้อยมากที่ไม่พร้อมสมัคร C Class ก็สามารถอัปเกรด top up เป็น S Class เมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเวลา แต่ถ้า top up อัปเกรดภายใน สามสิบ วันที่สมัครก็จะ Top up อัปเกรดแค่ส่วนต่างเท่านั้นนะครับโอเคนะครับทีนี้ เงื่อนไขในการรับรายได้อย่างแท้จริงของ S Nature อยู่ตรงนี้ครับ เงื่อนไขในความสำเร็จในการรับรายได้บริษัทกำหนดไว้ง่ายมากครับ ถ้าเป็นบริษัทขายตรงสมัยโบราณโบราณเนี่ย เขาจะบังคับให้ท่านต้องดูแลยอดทั้งกลุ่ม เรียกง่ายๆว่ารักษายอดกลุ่ม ท่านมี downline ทีมงานร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเหนือใต้ออกตกท่านต้องวิ่งดูแลหมดเพื่อรักษายอดทั้งกลุ่มเดือนหนึ่งสามแสนสี่แสนบาท อันนั้นท่านท่านต้องแปลงกายจากคนธรรมดาเป็นซูเปอร์แมนนะครับ ต้องเอาเกงในไว้ข้างนอก <coughs> นะครับ มันต้องทำงานเหนื่อยมากจริงไหมวิ่งดูแลทั้งประเทศเลยเหนื่อยมากรักษายอดทั้งกลุ่ม เดือนหนึ่งสามสี่แสน S Nature บอกหมดยุค หินละ หมดยุคหินละ มาสู่ยุคอนาคต คนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะ เปลี่ยนจากการให้ท่าน รับภาระรักษายอดทั้งกลุ่ม เป็นการ ดูแลผลงานส่วนตัวของท่านคนเดียวเล็กๆน้อยๆต่อเดือนดีไหมครับ เราเรียกว่ารักษายอดส่วนตัวหรือขอผลงานส่วนตัวจากท่านคนเดียวไม่ต้องมาดูแลใครเดือนหนึ่งเก้าร้อยบาทไม่เกิน สามพัน บาทพอแล้ว บริษัทจะจ่ายเงินให้ท่านเนี่ยท่านก็ต้องทำผลงานหน่อยจริงไหมครับแต่ไม่ต้องทำเดือนสี่แสนเดือนหนึ่งเก้าร้อยบาทไม่เกิน สามพัน บาทจบแล้วดีไหมครับ ผมถือว่ายอดตรงนี้ผลงานตรงนี้เป็นผลงานที่ใครๆก็ทำได้เพราะเท่ากับเราแค่เปลี่ยนที่ช้อปปิ้งเท่านั้นจริงไหมครับ เอสเนเจอร์มียาสีฟันยัน <coughs> น้ำยาล้างจาน เส้นผมยันปลายเท้าเพดานยันพื้นห้องน้ำทุกอย่างเราต้องใช้อยู่แล้วจริงไหมครับเราไปช้อปปิ้งบิ๊กซีโลตัสคาฟู เอาเงินออกนอกประเทศมาไม่รู้กี่ชาติภพแล้วจริงไหมชีวิตเราเหมือนเดิม เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ เปลี่ยนที่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งราคาเท่าเดิมสินค้าเหมือนเดิมแต่คุณภาพดีกว่าช้อปปิ้งกับคนไทยภายใต้ภายใต้แบรนด์ S Nature ช้อปปิ้งเท่าเดิมครับเก้าร้อยถึง สามพัน แต่ได้เงินปันผลคืนดีไหมครับชีวิตดีขึ้นคนไทยดีขึ้นด้วยจริงไหม คอนเซปต์คือเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งคนละเก้าร้อยถึง สามพัน งานเข้าเงินเข้าทุกเดือนนี่คือคอนเซปต์ของเราเปลี่ยนจากการรักษายอดทั้งกลุ่มเป็นรักษายอดส่วนตัวจบครับ นี่คือเทคโนโลยีการทำธุรกิจเครือข่ายสมัยใหม่ เอาละครับ รายได้มีสิบข้อ เริ่มต้นจากข้อแรก กำไรจากการขายปลีกซื้อมาหนึ่งร้อยข้างกล่องติดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ท่านก็ได้กำไรไปจริงไหมครับขายก็ได้ไม่ขายก็ได้เรื่องของท่านไม่ว่ากัน ข้อที่สอง เป็นรายได้ที่สุดยอดมากเรียกว่า Fast Start Bonus ข้อนี้คำนึงถึงคนใหม่ครับ คนใหม่ๆที่เข้ามารวมทั้งท่านด้วย ควรจะได้เงินเร็วจริงไหมครับ ควรจะได้เงินมากพอจริงไหมครับ เลยให้ Fast Start Fast Start เปรียบเสมือนรายได้จากการทำโฆษณาครับ บริษัทจะไม่ไปจ้างช่อง สามห้าเจ็ดเก้า ดารานักร้องนักแสดงมาเป็นพรีเซนเตอร์ จะไม่จ่ายงบนั้นเดือนหนึ่งปีหนึ่งเป็นพันๆล้านไม่จ่าย เอางบก้อนนั้นมาจ่ายให้ท่าน ให้ท่านเป็นพรีเซนเตอร์แทน ให้ท่านทำการโฆษณาแทน ท่านก็ต้องแปลงตัวเองเป็นดาราดีไหมครับ ทำให้ตัวเองสวยหล่อเท่มีความรู้ แล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ ถูกไหมครับ ใช้ product ศึกษาธุรกิจดีมาก ท่านก็บอกบอกต่อ ไปบอกโครงการธุรกิจบอกโปรเจกต์กับคนที่ท่านรักจริงไหมครับ บอกไปบอกมามีคนสนใจไหมครับ สนใจนะครับ คนสนใจตามมาดูที่ center ของเราตามมาดูที่ออฟฟิศเฮ้ยดีนี่ขอสมัคร ถ้าท่านเชิญท่าน ถ้าท่านเชิญเพื่อนมาดูโปรเจกต์ธุรกิจ เพื่อนขอสมัครแบบ C Class บริษัทก็จะตัดงบ Fast Start ค่าโฆษณาให้ท่านครับ สามร้อย บาทจ่ายให้ท่านทันที โดยเอาเงินของบริษัทมาจ่ายให้ท่านครับ ไม่ได้ตัดเงินจากเพื่อนท่านมาแต่ประการใด ถ้าเพื่อนท่านสมัครแบบ E Class ท่านได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าเพื่อนท่านสมัคร S Class ท่านได้ สามพันห้าร้อย ดีไหมครับ นี่เป็นงบที่เกิดจากการท่านออกไปทำตลาดทำการประชาสัมพันธ์จริงไหมครับ ถือว่าดีมากแรงมากเลย บริษัทไม่ต้องไปจ้างช่อง สามห้าเจ็ดเก้า อีกแล้ว ให้ท่านทันที เพราะฉะนั้นรายได้ข้อนี้จึงเปรียบเสมือนรายได้ที่ท่านสามารถกำหนดรายได้เองได้อย่างเร็วในช่วงแรก น้องครับ ถ้าเดือนแรกน้องไปชวนเพื่อนมาสมัครแบบ S Class สักสิบคนน้องได้เท่าไหร่ครับ สามหมื่นห้าพัน ถ้ายี่สิบคนเท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่น ดีไหมครับ ท่านท่านจะเห็นว่าคน เอส เนเจอร์ เดือนแรกๆเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้หลักหมื่นขึ้นไปครับ มีอยู่หลายคนเดือนแรกเกินหลักแสน นี่คือสิ่งที่เราทำได้ที่นี่นะครับ สมาชิกหลายคนครับ ประมาณสัก สี่ห้าสิบ คนแล้ว เดือนแรกเกินหลักแสน นี่คือสิ่งที่เราทำกัน เพราะรายได้แบบนี้ ดีไหมครับ ถ้าเข้ามาเดือนแรกเกินแสนเลยดีไหมครับ อ่า เอาละครับ Fast Start Bonus รายได้ข้อที่สามครับ คนที่ท่านไปเปิดโอกาสส่วนตัว แล้วท่านได้ Fast Start เนี่ย เราเรียกคนกลุ่มนั้นว่าคนรุ่นที่หนึ่งของท่านนะครับ หรือว่า First Generation ท่านจะสามารถเปิดโอกาสให้ First Generation กี่คนก็ได้ไม่จำกัด แต่ท่านต้องจับนำคนรุ่นที่หนึ่งของท่านมาวางไว้สองขาสองข้างให้เท่าๆกันครับ โดยวางคนรุ่นที่หนึ่งไว้ชั้นที่เท่าไหร่ก็ได้ ทั้งสองข้าง ยกตัวอย่างบนจอนะครับ ท่านเปิดโอกาสให้คนรุ่นที่หนึ่งเข้ามาสักห้าคนซ้ายสองขวาสามมากกว่านี้ได้ไหมครับ ไม่ว่ากัน บนจอคนรุ่นที่หนึ่งคือคนหัวเหลืองครับ คุณ A B C D E ห้าคน ซ้ายกี่คนครับ ขวากี่คนครับ สังเกตไหมครับว่าคุณ A เป็นคนรุ่นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งคุณ C เป็นคนรุ่นที่หนึ่งชั้นที่สาม คุณ E เป็นคนรุ่นหนึ่งชั้นที่สี่ท่านวางคุณ F ไว้ชั้นที่ห้าสิบได้ไหมครับ วางคุณ M ไว้ชั้นที่ สองหมื่น ได้ไหมครับ นั้นคนรุ่นที่หนึ่งวางไว้สองข้างชั้นที่เท่าไหร่ก็ได้นี่คือเสน่ห์ของการทำ S Nature เมื่อท่านวางอย่างนี้คนรุ่นที่หนึ่งฝั่งซ้ายก็ไปชวนคนเสื้อชมพูมา รุ่นที่หนึ่งฝั่งขวาก็ชวนคนเสื้อสีฟ้ามา คนที่เขาชวนมาท่านรู้จักไหมครับ แต่เขาจะพายอด พี วี มาด้วยจริงไหมครับ บริษัทก็จะรวม พี วี ทั้งหมดยอดทั้งหมดที่อยู่ใต้ท่านนะครับทุกเดือน ทุกๆสิ้นเดือนรวมว่าข้างใต้ท่านมีกี่คนไม่สนใจว่ามาจากใครรวมให้หมด ทั้งซ้ายและขวายกตัวอย่างท่านทำไปสักห้าเดือน ยอดรวมฝั่งซ้ายมี ห้าแสน คะแนนยอดรวมฝั่งขวามี หกแสน คะแนน ปกติยอดสองฝั่งจะไม่เท่ากัน ยอดที่น้อยกว่าเรียกว่าขาอ่อน weak leg ยอดที่มากกว่าเรียกว่าขาแข็ง strong leg บริษัทจะจ่ายเงินข้อสามให้ท่านนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดรวมทั้งหมดฝั่งขาอ่อน แสดงว่าท่านต้องทำสองขาพร้อมๆกันจริงไหมครับ สร้างสองขาพร้อมๆกันฝั่งไหนอ่อนคูณให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนจอข้างอ่อนยอดเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ ห้าแสน ห้าแสนคูณให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน หน่วยเป็นบาทคิดง่ายๆแบบนี้เลย บริษัทจะจ่ายให้ลึกไม่จำกัดชั้นไม่มีการตัดนะครับ Infinite Depth ลึกเท่าไหร่เท่ากันจ่ายตามไปจ่าย ถ้าท่านสมัครแบบ C Class จ่ายสูงสุดได้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าสมัคร E Class จ่ายสูงสุดที่ หนึ่งแสนห้าพัน เพราะถ้าจ่ายมากกว่านี้บริษัทต้องปิดทำการแน่ๆเลยนะครับ แต่ถ้าท่านสมัคร S Class บริษัทจะจ่ายสูงสุดที่ แปดแสน บาทต่อหนึ่ง ศูนย์ธุรกิจ ท่านสมัคร S Class ท่านได้กี่ศูนย์ธุรกิจครับ สามศูนย์ธุรกิจ หนึ่งศูนย์ธุรกิจได้ แปดแสน สามศูนย์เอาสามคูณได้เต็มที่ สองล้านสี่แสน บาทต่อเดือน จำเลยนะครับ S Nature จ่ายรายได้ข้อสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขาอ่อนสูงสุดที่ สองล้านสี่แสน บาทต่อเดือน ไม่มีการล็อกโครงสร้าง ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น จ่ายไปเลยครับ ถ้ายอดมาจ่ายสูงสุดจ่ายที่ สองล้านสี่แสน บาทต่อเดือน ดีไหมครับ รายได้ข้อที่สี่ เอาละครับ